ครับคุณสมบูรณ์แม่เอียหรือว่าเฮียตีเล็ก นะและผู้หลักผู้ใหญ่มากมายร่วมขบวนการเดิน
สี่ชั้นถือหัวใหญ่หมายใครตบมือดังขอให้ทีมงานพี่น้องชาวโกบอ
เป็นสิงโตต่อตัวคณะที่หนึ่งนะครับ
ขอบคุณคุณเอ็กซ์ด้วยครับเอ็กซ์โกบอ ครับนำกระตั้วมาด้วยแล้วก็มาช่วยกันดูแลกับทีมงานของคุณธีรแสงวัฒนไพฑร
ครับเป็นสิงโตต่อตัวนะครับคณะที่หนึ่ง วันนี้เรามีด้วยกันสิบกว่าคณะนะครับสิบสี่สิบห้าคณะ
ครับ ขอบคุณเพื่อนพ้องที่มาให้กำลังใจคุณแรงกัลยาบอกว่าคุณหนุ่ยเมืองนนท์มาด้วย นะ ขอทางนิดนึงนะจ๊ะ
ค่อยๆไปครับค่อยๆไป
ขอบคุณคุณชัยไฟบอลลูนนะครับมาช่วยกัน
ด้าน ด้านรถก่อนรถไหลเรื่อยๆเลย
อ่ะพวกเราขยับเข้ามาในในนิดหนึ่งนะครับการจราจรจะได้เดินทางกันได้
ก็ ช่วยๆกันนะครับ
เออและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคณะนะครับในนามของ
พระครูเกียรติพระคุณนะครับสิงโตแห่งซอยโกบอครับ
ครับ
ก็บอกแล้วนะครับช่วยๆกันนะครับ
นามนี้ชื่อนี้การันตีได้นะครับ ผ่านไปแล้วสองคณะ ในคณะที่สาม นะครับอ่าที่หันไปก่อน อ่า นะ ก็น่าจะเป็นห้าชั้นประตูจีนเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่มีหัว
อ่ะฝากกันดูด้วยนะครับเขาดูเราเราดูเขา
อ๋อเขาบอกว่าห้าชั้นเหยียบหัวตัวสองดึงบาน
นะ อ่ะดูด้านหลัง
ชูไม่ชูดูเอาเองครับอยากได้ยินเสียงปรบมือดังๆมัดจำไว้เลยครับ
จับหนึ่ง จับสอง การความซ้าย การขวา ข้างเลย
หนึ่งสองสามยิง ก่อน ก่อน มา
ตบมือได้นะครับไม่ผิดกฎหมายใครตบมือดังขอให้ตังค์เยอะๆโอ้แสดงว่าอยากได้ตังค์ ไอ้ ไอ้ ตบมือไว้ตบมือไว้ตบมือไว้ เออ พลังเสียงตบมือ
มันตกใจเสียงนะจ่อง
อย่าอย่าไปมือตบนะ
อ่ะ
ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งคณะ
คณะ